สวัสดีครับผมคุณครูทรงเกียรติอัญชุลีครับจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกครับวันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรนะครับที่ผมได้ทำการเรียนการสอนใน ฝึกอาชีพหนองจอกนะครับก็จะประกอบไปด้วยหลักสูตรงานเครื่องยนต์ดีเซล งานเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประกอบไปด้วยนะครับงานเครื่องมือ หลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลนะการถอดประกอบ เครื่องยนต์ดีเซล รวมไปถึงในส่วนของ งานระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับการวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลย นะครับอันนี้คือหลักสูตรที่หนึ่งนะครับหลักสูตรที่สองก็จะเป็นหลักสูตรงานเครื่องล่างรถยนต์ นะครับสอนเกี่ยวกับ ระบบรองรับน้ำหนัก ระบบบังคับเลี้ยว ระบบเบรก รวมทั้งนะครับระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับในส่วนของเกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัติ นะครับรวมถึงงานเพลากลางงานเฟืองท้ายต่างๆนะครับที่อยู่ในส่วนของเครื่องล่างและก็ระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์ของรถยนต์นั่นเองนะครับส่วนวิชาที่สามนะครับสอนในเรื่องของงาน ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับอันนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับ ตั้งแต่กฎหมายเกี่ยวกับ การติดตั้งแก๊สรถยนต์ อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับการติดตั้ง อุปกรณ์และส่วนควบเกี่ยวกับระบบแก๊สรถยนต์นะครับเข้าไปในตัวรถยนต์อันนี้เรามีรถฝึกให้สำหรับนักศึกษาได้ฝึกเต็มที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของที่เป็นระบบทั้ง แอล พี จี นะก็คือก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับแล้วก็ระบบที่เป็น ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของการติดตั้งตั้งแต่ระบบที่เป็นระบบมิกเซอร์ นะระบบหัวฉีดนะครับการปรับจูนการวิเคราะห์ปัญหานะครับการตรวจซ่อมและก็แก้ไขในส่วนของ ระบบแก๊สทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นหัวข้อสำหรับหลักสูตรที่สอนอยู่ใน งาน เครื่องยนต์ดีเซลงานเครื่องล่างรถยนต์แล้วก็งานติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับ ขอบคุณครับ